สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญกับน้องทิพย์จะมาลงสนามอีกแล้วค่ะสองคนนะคะเรามาลงก่อนกลุ่มที่เขาจะแข่งขันนะคะ ก็เลยมีเวลาถ่ายทำนิดหน่อย เราไปดูกันเลยค่ะ มาเชียร์กันนะคะ ไปค่ะสู้ๆมาเชียร์กัน <laughs> เชียร์กันนะคะหลุมแรกจะเริ่มหลุมแรกเลยค่ะ สู้ๆสู้ๆนี
เดี๋ยวจะมาโทษว่า
่คนสวยของเราถอดคราบแล้ว
เดี๋ยวจะมาโทษว่าเป็นเพราะเสื้อนี่แหละตีไม่ออน
เนี่ยเขาเป็นโปรเนี่ยเขาแต่งตัวน่ารักมากเลยนะเขาได้
เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพราะเสื้อแล้วตีไม่ออน
เขาได้คำคำเยืนยอนะว่าเขาเป็นแต่งตัวแบบ มุดานะ
สู้
เออไปค่ะเตรียมพร้อม
ๆอืมสั้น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  โอ้ถึง
ถึงสุดยอดเลย
โอ้
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปหลุมที่สาม อากาศดีไม่ร้อนอุ้ยดีมากๆเลยดูสนามสิคะ สวยมากเลยคู่แข่งก็น่ารักเชียร์เต็มที่เป็นคุณครูของ
สวัสดีค่ะ
เราด้วยเนี่ย
นี่
<laughs> เดี๋ยวจะดู
สู้ๆเรา
เรียนรู้ไปทุกวันสู้ๆสู้ๆ อ้าว ตั้งใจตั้งใจ
อ้าวนี่มี มีไม้อย่างดีเลย
เออเก็บเอาไว้เก็บไว้ไม้อย่างดีด้วย เขาไม่เอาไป
เขาไม่เอาไปเขาลืม
เขาไว้ให้เราใช้ เอามาเชียร์กันค่ะทุกคน อุ้ยสบายสบายชิวๆสวยงามมากเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย โห
สู้
perfect
พี่สาวคนสวย
กุ้งโค้งให้ดู
อือหือ
เอาเอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงกัน กลัวโดนตีโดนตีอยู่ดิ
<laughs>
เดี๋ยวฝึกมือน้องทิพย์ดู นี่ ลงไม่แรงที่ต้องลงให้มันแรงๆ
หมุนให้ตัวให้สุดก็พอแล้ว อือหือ
อืม
นั่นแหละ
เนี่ย ต้องใช้สมาธินะทุกคนเชียร์ ขอลองอีกหน่อย ต้องให้มันอยู่ตรงนี้
อุ้ยสวยมากเลยอะวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห
โอ้มันวิ่งเนาะ
ลงเนินไปแล้วค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ลงเนินไปแล้วสุดยอด
โอ้โหสุดยอดเลยลูกนี้โอเค
<laughs> ลูกนี้สุดยอดเลย
ไม่โด่งแต่มันวิ่งไม่มีขาแต่มันวิ่งได้
มันวิ่งมันวิ่ง เออมันวิ่งได้ <laughs> โอเค
เนี่ยบอลของนักเรียนกับบอลของคุณครูของนักเรียนไกลกว่านะไอ้
<laughs> ไดก็ไกลกว่าอีกนะ
ใจก็ไกลกว่าหลุมนี้
ไดก็ไกลกว่า ก้มลงหน่อยนะมันหน้าทิ่ม
นี่ นี่อุ้ย perfect super วู
สุดยอด้ จะว่าเราอีนี่มึงเล่นช้า
เดียว พี่ใช้เวลามากกว่าถ่ายอีก นี่
อืม
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะ แล้วก็ โอ้ย
โอเค
ว้าย
ไม่ขึ้นอะเนาะ
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันมันไม่มีอะไร
ขึ้นขึ้น มีการแข่งขันกันนะทุกคน พี่เพนกับน้องสาวคนสวยมาตีกอล์ฟ ตอนนี้เขาก็พร้อมแล้ว มีการแข่งขันมีการ ซ้อม คือเขาเรียนค่ะ มีคุณครูมาสอน เนี่ย เขามา ลงสนามตีกัน เยอะเลย เดี๋ยวเพนก็จะไปซ้อมตอนนี้แม่เพนเสร็จแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะไปซ้อมนิดหน่อย เนี่ยเขาก็ซ้อมกันใหญ่เลย บรรยากาศดีมากเลย แม่เพนจะอยู่ตรงนี้อยู่ห่างๆเขานะคะ ไม่ลงสนาม เนี่ยเราก็จะซ้อมตรงนี้ ก็เลี้ยว โดนอะ อันนี้โดนพื้น
อืม
เดี๋ยวพี่จะลองอีกสักนิดมั่งอะไรมั่งความจริงอ่ะพี่จะให้มันโดนตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
โดนลูกบอลเลยอ่ะ
อืม
อย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
พี่จะโดนให้มันโดนในไม้เงี้ยความจริงอ่ะ นะ
อืม
เห็นไหมมันโดนเป๊ะเลยเวลาเราซ้อม แล้วก็ ใบนี้นะ
อืม
ใบเนี้ย อันนี้ top นิดหน่อย
เวลาตีให้มันได้จังหวะอย่างนั้นดิ ตีลูกจริงไม่ได้จังหวะแบบนั้นเลยไม่ได้ฮิตลูกแบบนั้นเลยหนูงงพี่เหมือนกันเนี่ย
เนี่ยพี่จะตียอดหญ้าดูอันนี้นะยอดเนี่ย
อืม อืม
พี่จะให้ได้ระยะขนาดเนี้ย
อืม
อย่างเงี้ย อันนี้ top นะ
อืมอืม
อันนี้ top หน่อย มันมันโดนข้างบนเนี่ยเอาใหม่ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นบอลก็ top เนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะ top อยู่ อันนี้ก็จะ top อยู่ ลองตีลูกจริงดูสิ เนี่ยพี่จะให้มันลงตรงนี้แหละความจริงอ่ะ ไม่ลงแรง
ไปอยู่ไปอยู่
เอออันนี้โอเคอยู่
อืม อืม
ลูกนี้ก็หมดบอลพอดี เนี่ยลูกนี้พี่ไม่ได้ เนี่ย top นะอันนี้ top
อืม
จะมาโดนมันไม่โดนพื้นอ่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็ยัง top เห็นไหม มันไม่โดนพื้นแต่มันโดนตรงนี้พอดีอ่ะ
หนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพี่เพนต้องหงายมือด้วยอะ
ฮะ
หงายมากเลยนะ
มันก็พยายามอยู่นะ
ข้างนั้นน่ะหงายมากเลย
ข้างเนี้ย
ข้างทางไม่ใส่ถุงมืออะ
อ๋อ มันได้แค่นี้พี่ลองแล้วเดี๋ยวก่อน
รถจะมาชนก้นแล้ว
ฮะ ก็พยายาม
พี่พี่รถมันรู้จักเราไหมอะ
ฮะ
หนูกลัวรถจะชนไง หนูถามว่ารถมันรู้จักเราไหม
มันมีสัญญาณลองดูจ้ะลูกนี้
เหรอ
โอ้ยเห็นไหม ไกลไหม นี่ บนอยู่เนี่ยฮะโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยพี่จะลองตรงนี้ดูอีกทีนึง
นี่ได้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 ลูกนี้ได้อยู่
ยังท็อปอยู่
อันนี้มานี่ บิดมาอย่างเงี้ย เนี่ย
เออ ดูดูดูสวยมากเลย
พี่หงายอย่างเงี้ย
เออ
เออตีไปเจ็ดมือ บิดมาอย่างเงี้ย
โห
แค่จับอันนี้ไว้แล้ว มือนี้ประกบเข้าไปบิดไปเนี้ยแค่หมุนมันมาแค่เนี้ย
เออ เออ
มือนี้แค่ประคองนะไม่ได้ใช้น้ำหนักนะ
ละเออ
เออ เลี้ยวเนี่ย
โห
เรามองลอดลอดขาเราไหม
เออ
หมุนกลับ
อืม
ขา
ยัน
เออ
โหสุดยอดเลย
แล้วเวลาเราเล็งลูก หนูเห็นโปรเขาซ้อมเขาซ้อม
เออ
แต่พอเขาจะมาลงเขาก็จะ เขาก็จะ รีแลกซ์ร่างกายเขา เขาก็จะตีนี่
แต่น้องทิพย์จับไม้สวยมากเลยนะ
อืม
เออ
มันจะหมุน ยอดยาก เนี่ย มานี่นะ เราหมุน แค่เอาไว้เงี้ยแล้วก็เดี๋ยว ห้ามหงายอย่างงี้เดี๋ยว แล้วเวลายกใช้ข้างนี้ยก ข้างนี้ยกหมุน โยกตัวทางนี้ด้วย โยกตัวกลับ อันนี้ต้อง ข้างๆนี้นะ ข้างๆนี้ขึ้นไป คือก้มลงมาใส่เหล็ก
อืม
แล้วมือจะวาง หย่อนหย่อน หัวไม้จะยืดอย่างนี้นะ
อ่า
ส่วนเหล็กจะวางหย่อนหย่อน
อ่า
อย่างนี้นะหย่อนหย่อนให้ติดตรงนี้ มือนี้ก็จะติดนี่นะ นี่นะ หย่อนหย่อน
น้องทิพย์มาจับไม้ smooth มากเลย
ใช่
มืออะ
หย่อนหย่อน แล้วทีนี้พอเราจะหมุน อันนี้จะลอดลอดลอดมาคางเราคางเราจะอยู่ที่เดิม มันจะลอดมา
อืม
พอลง ไอ้นี่ลงมาอย่างนี้ ขึ้น ลงมา คือ relax relax นะ มือไม่ไม่ได้ทำอะไร มือไม่ได้ทำอะไร แต่จำไว้ว่า เวลาเวลาตีเหล็กกับหัวไม้เหมือนกันเหล็กมันจะยื่นมาอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่หัวไม้ยื่นมาอย่างนี้ แล้วเหล็กมันจะมาระดับนี้ คนระดับกันนะพี่เพน อันนี้ก็จะใกล้ๆนม อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆสีข้าง หย่อนอย่างนี้ ทีนี้ ลากให้มาอย่างนี้ ลง นี่ค่อยขึ้น เพราะเราหมุนมานี่ไง หมุนกลับ
วางลงนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ต้องไม่ต้องยื่นนะ
มา
นี่วางลงตรงสะดือเลย
มือแบบรีแลกซ์
เออ ก็มือจับ
ย่อลง อือฮึ
นี่
คนละเรื่องเดี๋ยวก่อน พี่จะต้องเอาคาง ช้าเงี้ย
อืม นั่นแหละ
เออโอเค
อืม
โอเค
อืม ต้องให้ได้ลอดคาง
ลอง อ่า ลอง โอ้ย ไปอีกทีนึง
อืม
โอ้ย โอ้ยมันเกือบ
อืม
โอ้
ลอดคาง
น้องทิพย์ตัวเที่ยงมากเลยพี่เห็นละ เนี่ย แล้วแล้วมันไกลเกิน
อืมจังหวะนั่นแหละ
เออเนาะ
อืม
คางต้องให้อยู่เหมือนเดิมจริง
ใช่ใช่
พี่จะลองตีตรงนี้ดูสิ ตรงนี้เป็นโมล โดนอยู่โดนท็อป ไปเราไปเล่นอีกรอบ